สวัสดีค่ะทุกคน พี่ๆสงสัยใช่ไหมคะว่าผ้าคลัชเนี่ย หนึ่งสองสี่ เอ เอ กับ หนึ่งสองสี่ วี เอ เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ เจ๊จะมาบอกให้นะคะ อันนี้จะเป็น หนึ่งสองสี่ วี เอ นะคะ จะแตกต่างกันที่เนื้อผ้านะคะ ขนาดของผ้าคลัชเท่ากัน ตัวสปริงทุกอย่างเท่ากันเลย ต่างกันที่เนื้อผ้า อันนี้จะเป็นเนื้อผ้ารุ่นเก่า หรือว่าเราจะเรียกว่าเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าเบอร์ถูกรุ่นถูกนะคะ พี่ๆนะ แล้วก็ หนึ่งสองสี่ เอ เอ นะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นตัวเดียวกับสินค้าตัวติดรถเลยนะคะ เท่ากับว่าเนื้อผ้า หนึ่งสองสี่ เอ เอ เนี่ยจะเป็นผ้าแท้ดีกว่าเนาะ เราเรียกแบบนั้น อ่ะ ให้ดูนะคะ อ่ะ หนึ่งสองสี่ วี เอ นะคะ หนึ่งสองสี่ เอ เอ นะคะ พี่ๆ อ่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ แตกต่างกันที่เนื้อผ้า ขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากัน ขนาดของผ้าคลัชเท่ากัน ของตัวสปริงเท่ากันนะคะ ถามกันว่า ถามว่าใส่กันได้ไหม ใส่กันได้ค่ะ ไม่มีปัญหาต่างกันที่เนื้อผ้า เนื้อผ้าตัวนี้ก็จะใช้งานได้ ได้แบบว่าสั้นกว่า เนื้อผ้าตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีกว่า เพราะว่าเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นของแท้ติดรถค่ะทุกคน